ผมจันเล็กครับ จากนี่คือผลจากการใช้ตัวไฮเปอร์กับซุปเปอร์ไมโครมิก หลายๆคนเนี่ยมีปัญหาถามผมว่าตัวไฮเปอร์เนี่ยเราสามารถผสมกับซุปเปอร์ไมโครมิกได้ไหม แปลงนี้ก็ใช้ผสมกันนะครับ ระหว่างเอาไฮเปอร์นี่ที่นี่ใช้น้ำ1,000 ลิตร ใช้ไฮเปอร์2ชุด แล้วก็แต่ซุปเปอร์ไมโครมิกเนี่ยถ้าโดยปกติเราจะฉีด4ห่อ เราจะผสมลดลงเหลือ2ห่อ แล้วก็ฉีดไป สังเกตดูว่าวันนี้เนี่ยเงาะกำลังบาน ซึ่งอันนี้ถือว่ามาก่อนฤดูแถวนี้ยังไม่มีใครออก ช่อดอกเนี่ยมาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายๆหลายๆคนที่ถามว่าบางครั้งเนี่ยตัวซุปเปอร์ไมโครมิกเนี่ย สามารถผสมกับยาฆ่าแมลงได้ไหมผสมกับยาฆ่าราได้ไหมได้นะครับ ตัวนี้ซุปเปอร์ไมโครมิกสามารถฉีดได้ทุกๆ7วัน เพราะตัวเขาเป็นอาหารฉีดได้ทุกระยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอก นะครับ ไม่ว่าจะทำดอกจะขยายลูกนะครับ จะทำต้นสามารถผสมกับยากำจัดแมลงได้นะครับ อีกตัวหนึ่งคือไฮเปอร์วันพลัสเนี่ยนะครับกับตัวเบอร์2เนี่ย สามารถบวก กับยากำจัดแมลงได้นะครับกำจัด ยากำจัดเชื้อราได้ เขาจะจูงยาเนี่ยเข้าในท่อน้ำเลี้ยงทำให้การสัมฤทธิ์ผลของยาเนี่ยดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นบางคนถามว่า ไม่เข้าใจว่าตัวนี้ฉีดจะต้องฉีดเดี่ยวๆไหมหรืออะไรไหมจริงๆสามารถบวกกับอาหารเสริมอย่างอื่นก็ได้นะครับหรือจะฉีดกับซูเปอร์ไมโครมิกก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าไม้ใหญ่ ก็ใส่อัตราตามปกติ แต่ถ้าเป็นพวกไม้เล็ก ไม้ล้มลุกพืชผักให้ลดลงครึ่งหนึ่งนะฮะให้ลดลงครึ่งหนึ่งไอ้นี่ควรอย่างไฮเปอร์เนี่ย ควรฉีดก็เดือนหนึ่งหรือประมาณ 21 วัน 1 ครั้งอย่าฉีดบ่อย แต่ตัวซูเปอร์ไมโครมิกสามารถฉีดได้ทุกๆ 7 วันนะครับ ถ้าคนมีทั้ง2ตัวเนี่ยนะฮะผมแนะนำว่าต้นเดือนเนี่ยคุณฉีดตัวไฮเปอร์แล้วอาทิตย์ถัดๆไปฉีดซูเปอร์ไมโครมิกการสัมฤทธิ์ผลก็จะดีขึ้น คงจะพอไขข้อข้องใจได้นะครับครับ สวัสดีครับ